ทุกคนครับกิจกรรมในวันนี้หน้ากากไฟ EVO กลับมาแล้ว ก่อนที่เราจะไปสุ่มกัน ผมจะพาทุกคนไปหาเพชร Free Fire จากเกม Happy Dummy เล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีทั้ง Android และ iOS จิ้มลิงก์ใต้คลิปแล้วกดดาวน์โหลดได้เลย ดูเพชรผมให้ดีๆนะครับ 4,000 เพชรจากดาวน์โหลดมาแล้วล็อกอินเข้าเกมให้เรียบร้อย ตัวเกมหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นเกมสะสม coin เหรียญรูปดาวนะครับ ใช้ในการแลกรางวัลบัตร TrueMoney หรือเติมเงินเข้าโทรศัพท์มือถือ สามารถหาเหรียญ coin รูปดาวง่ายๆ จากการเล่นเกมทั่วไปหรือจากการแข่งขันนะครับ มีการแข่งขันรายวัน การแข่งขันชิง coin นะครับ ทุกคนแลกบัตร TrueMoney นะครับ หรือจะเป็นการทำภารกิจนะครับ ทุกคนมีภารกิจมากมายให้ทำนะครับ สะสม coin เหรียญรูปดาวและนำไปแลกรางวัล หรือใครจะเชิญเพื่อนเพื่อรับเหรียญเพิ่มได้นะครับ ทุกคนสามารถเชิญเพื่อนได้เช่นเดียวกันนะครับ และการแลกรางวัลก็กดมาตรงที่รูปหมูนะครับ ทุกคนจากนั้นกดแลกรางวัล ก็จะเด้งไปที่ระบบแลกนะครับ ทุกคนก็สามารถมาแลกบัตร TrueMoney หรือเติมเงินได้นะครับ ก็แลกไปเลยครับบัตร TM นั่นเองนะครับ ก็ขอแลกเป็นบัตร TrueMoney 300 บาทนะครับ ทุกคนแลกขั้นต่ำที่ 150 บาทนะครับ ทุกคนก็สามารถกดแลกได้เลยครับแลกวันนี้วันพรุ่งนี้ก็มากดรับรางวัลนะครับ ทุกคนกดรับรางวัลยังไง ให้เลื่อนมาข้างล่างนะครับ จะมาที่หน้าบันทึกกดบันทึกปุ๊บคัดลอกรหัสบัตรทรูที่แลกไว้นะครับนำไปเติมเกมนำรหัสบัตรทรูที่เราคัดลอกมาวางนะครับ แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เติมเงินสำเร็จนะครับ ทุกคนเพชรเข้าไหมไปดูเข้าจริงนะครับทุกคนนี่นะครับเพชรจาก 4,000 เพชรตอนนี้เป็น 4,900 แล้วนะครับ ทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนี่ผมเพิ่งเติมก็รับเคียวไปเลยสิครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับไปโหลดกันมาเล่นเยอะๆนะเอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้กิจกรรมใหม่นะครับทุกคนหน้ากากไฟ EVO มาแล้วนะครับ และเราจะไปสุ่มกันและดูเพชรที่ผมเตรียมมา 4,900 เพชรที่ผมเติมมาจากเกม Happy Dummy นะครับใครอยากเล่นนะครับลิงก์ใต้คลิป เดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับ มาดูว่างบ 4,900 เพชรจะได้ไหมนะครับ จะหมดหรือเปล่า หรือว่าจะยังไงจะเกลือหรือจะอะไรไปดูกันนะครับ ทุกคนที่ Lucky Royale นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับแฟชั่น EVO นะครับกลับมาเยือนนะครับ ทุกคนหน้ากากไฟ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ ทุกคนว่าใช้กี่นะครับสำหรับหน้ากากไฟนะครับ ใช้ 3 พิมพ์เขียว 7 หิน EVO ตอนนี้ผมมี 5 หิน EVO แล้วก็นี่นะหน้ากากม่วงนะครับทุกคนใช้ 2 พิมพ์เขียว 5 หิน EVO แล้วก็สีฟ้าใช้ 1 พิมพ์เขียวกับ 3 หิน EVO แล้วก็สีเขียวใช้ 1 พิมพ์เขียวกับอีก 2 หิน EVO นะครับทุกคนสามารถแลกเปลี่ยนได้ไหมนะครับทุกคนโทเค็นนะ ไม่สามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นได้หรือเปล่านะไม่น่าสามารถแลกได้นะทุกคนก็แต่ว่านะครับแต่ว่า เอ้าไหน GM บอกมีการันตีวะเอ้ยมั่วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนงบ 4,900 ไปดูกันผมจะเอาหน้ากากไฟขอหน่อยเหอะมา กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยกดข้ามไปเลยเฮ้ย หินออก2ตอนนี้หินผมครบแล้วทุกคนตอนนี้ผมมี7หิน EVO แล้วเหลือแค่พิมพ์เขียวแค่3อันนะครับทุกคนกดครั้งเดียว5ครั้งนะได้เลยนะขอพิมพ์เขียวมา เฮ้ย What the fuck bitch ว้าวมาแล้ว1อันไปกันต่อครั้งที่3นะครับ270เพชรกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนเฮ้ยโอ้โหตกใจหมดโอ้ ขอพิมพ์เขียวได้ปะ มา โอ้โห ผมว่ามันเอาผมคืนแล้วแหละผมว่ามันเอาผมคืนแล้วแหละ แม่งดวงดีเกินไงอุ้ย กูว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้วเฮ้ย นั่นไง ว่าแล้วเริ่มแล้วเด้อเหลือ 3,200 เพชรแล้วไปโอ้โห ไม่ใช่แล้วนะครั้งละ270เพชรนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครั้งละ270เพชรอ่ะ นั่นไง เฮ้ย กูว่าไม่ใช่ละกูว่าเกลือแล้วแบบเนี้ยไปเฮ้ยหินไป เฮ้ยหิน ไป โอ้โหไม่ออกเลย เฮ้ย เหลือ 1,600 เพชร เฮ้ย ทุกคนผมจะร้องไห้ ไม่มาเลย เฮ้ย What the fuck bitch เฮ้ย ผมมีหินเยอะมากแต่ว่าพิมพ์เขียวออกอันเดียว What the fuck ไปกันต่อ มา กูขอเหอะ เฮ้ย แม่งหินกูมี11อันละ ใน GM บอกมีการันตีวะไอ้เหี้ยมั่วละมั่วแล้วไอ้เหี้ยแม่งหลอก โอ้โหทุกคน หมดกัน โอ้โห โอ้โห หมดครับทุกคนเกลือไม่ได้นะครับ 4,900 เกือบ 5,000 เพชรนะครับผมได้พิมพ์เขียวมาแค่2อันคนดู <laughs> อยากจะร้องไห้ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับใครได้กี่พิมพ์เขียวใครดวงดีคอมเมนต์กันหน่อยสำหรับผมนะครับเกือบ 5,000 เพชรนะครับทุกคนได้พิมพ์เขียวมาแค่2อันสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินเกลือนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ